นี่อันนี้อยากรู้อันนี้เล่นเกมอีกแล้วพี่ชอบให้ทุกคนเล่นเกม
เออ
ได้ดี
เอาเกมมาให้ทุกคนเล่นตลอดเลยเรานี้ดีกว่าพี่อยากให้ทุกคนพูดถึงหนึ่งหัวใจที่มีต่อแฟนคลับภายในหนึ่งนาที
พี่มันไม่พออ่ะสำหรับผมอ่ะ
โอ้โห
ออกตัวซะแรง
ออกตัวก่อนเลย
เดี๋ยวถ้าพูดไม่ถึงนาทีนะ
เดี๋ยวสามสิบวิแล้วหยุดนะโดน
เดี๋ยวหนึ่งนาทีพี่มีนาฬิกาจับเวลาด้วยอ่ะกดรหัสเรียบร้อยแล้วนี่ตั้งเวลาเดี๋ยวจับเวลาหนึ่งนาที
อ่า
หนึ่งนาที
โอน้อยออกใครพูดก่อน
นี่อย่างเงี้ยดำ
ตั้มตั้ม
เออ
อ่าดำแล้ว
ยมคนที่
ชุบ
ใครพูดก่อนวะพี่เหรอ
เธอพูดก่อนเราพูดก่อน
โอเค
เอาไปก่อน
สุดท้าย
อ่า โอเคพร้อมเริ่มครับ
ครับก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับผมที่อยู่เป็นกำลังใจให้กันมาของผมนี่หนึ่งปีละหนึ่งปีที่อยู่ด้วยกันนะครับผมก็ตั้งแต่วันแรกจริงๆแล้วเราไม่รู้จักกันเลยเริ่มต้นคือไม่รู้จักกันแล้วก็ อยู่ดีๆก็มารักในความสามารถในการร้องเพลงของเราแบบชอบดูโชว์เราแต่ก็ยังไม่รู้นิสัยกันจนวันนี้อยู่ด้วยกันมาก็มันมีบางสิ่งบางอย่างที่บางที อาจจะไม่เข้าใจกันบ้างหรือว่าไม่แบบว่าต้องปรับนิสัยเข้าหากันบ้างแล้วเราก็ทดสอบอะไรกันมาหลายอย่างแล้ววันนี้
อืม
ยังอยู่ยังเหนียวแน่นยังรักกันอยู่เหมือนเดิมขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็ ทุกครั้งที่เหนื่อยเนี่ยผมจะเปิด ไอ จี มาแล้วเห็นทุกคอมเมนต์ของผมที่เขาคอมเมนต์ว่าเป็นกำลังใจให้นะสู้ๆรักนะ เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นคนที่โชคดีมากอ่ะ เกิดมาในชีวิตไม่คิดว่าจะมีคนรักเราเยอะขนาดนี้แล้วก็หวังดีและอยากจะมอบสิ่งดีๆให้เรามากขนาดนี้เพราะฉะนั้นแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาคือครอบครัวเราจริง
สิบวินาทีสุดท้ายค่ะ
เขาคือสิ่งที่มหัศจรรย์ ที่ส่งมาให้ผมแล้วก็
ห้า
ห้า
ทำให้ผมทำงาน
สี่
สี่
ทุกวันนี้
สาม
สามสองหนึ่งหมดเวลา
อย่างเข้มแข็งและมีกำลังใจมากๆครับขอบคุณครับ
เฮ้ยเป๊ะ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 
บราโว
ยังได้อยู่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 
ใช้เวลาได้คุ้มค่า
คุ้มค่า
ทุกบาททุกสตางค์
จริง
ครับผม
ครับผม
ๆมากันที่คนต่อไป
แต่ก็แต่ก็ดูแต่ซึ้ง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 
ผมเหรอคนที่สองเหรอ
พี่โดมหายใจเข้าก็สามสิบวิแล้วนะ
เดี๋ยว
มันไม่ได้ใช้เวลาประมวลผลขนาดนั้น
แค่หมายถึงว่าจมูกเขายาวหรืออะไร
อ๋อ
ให้พี่โดมพูดดีกว่าเพราะว่าหลังจากนี้แฟนคลับพี่โดมเริ่มเกลียดแล้วนะ
ใช่
กำลังจะพูดสิ่งดีๆนะ
เราทำตัวดีกันดีกว่า
ต่อไปจากตาโดมแล้ว
ครับผมตามผมครับ
หนึ่งนาทีหนึ่งหัวใจของเราให้แฟนคลับอยากจะพูดอะไร
ครับผม
ไปเลยครับผม
ก็อยากจะบอกว่า ไม่คิดไม่ฝันครับว่าชีวิตหนึ่งคนเราจะได้เจอกับความรักความห่วงใยในรูปแบบแบบนี้คือเราจะได้เจอครอบครัวเจอจากคุณพ่อคุณแม่จากเพื่อนๆคนรอบข้างแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นความรักที่มอบให้โดยไม่มีเงื่อนไขเลยเลยเขาให้เราแบบไปให้กำลังใจซื้อของซื้อขนมซื้อนู่นซื้อนี่ให้ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราไม่คิดไม่ฝันเลยว่าวันหนึ่งจะได้จากจากจากคนกลุ่มนี้แล้วก็ดีใจครับที่เวลาเราเราเราเห็นเขาเขาก็จะบอกเราว่าเนี่ย เราถือเป็นกำลังใจให้เขาเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าเขาเป็นกำลังใจเราอย่างเดียวซึ่งมันกลายเป็นกำลังใจที่มอบให้ซึ่งกันและกันทั้งสองฝ่ายแล้วก็อยากจะขอบคุณตลอดเวลาที่ผ่านมาที่ยังคงอยู่ด้วยกันนะครับไม่ว่าจะผ่านเรื่องดีเรื่องร้ายอะไรต่างๆนานานะครับเออคือชีวิตคนเราในชีวิตวงการบันเทิงเนี่ยมันก็มีอุปสรรคอยู่แล้วแน่นอนแต่ว่าสุดท้ายแล้วเวลาผมร้องเพลง
สิบวินาทีสุดท้ายค่ะ
มันทำให้ผมรู้ว่าผมอยากจะร้องเพลงเพื่อใครครับเพื่อพวกคุณทุกคนขอบคุณมากๆครับผม
เอ๊
โอเวอร์
โดมเป็นคน
เป๊ะเลย
เออเออเออนั่นน่ะ
เป๊ะ เป็นคนพูดได้ดีนะ
ใช่
ใช่
อืม
รวบรัดแล้วแบบครบทุกข้อความทุก
อืมอืม
เฮ้ย
message
โอเคอ่ะ
ดีเลยอ่ะ
พี่ไม่รู้จะพูดอะไรน้องๆพูดแทนใจพี่ไปหมดแล้วเลยทีเดียว
เธอต้อง
ยังไม่
งั้น
พูด
ต้องเลย
ผ่านเป็นกิ่งเลยแล้วกันครับ
นี่คือการออกตัวของ
อ้าว
ไม่ต้องเลย
เขา
ห้าสี่สามสอง
ก็
ปิด
เอิ่มผมผมเชื่อเรื่องบุญกรรมเชื่อเรื่องชาติปางก่อนผมว่าการที่คนเราจะมาเจอกันได้เนี่ยมันต้องทำบุญร่วมกันมาผมคงจะไปทำบุญสร้างวัดหรือเปล่าประกาศอะไรสักอย่างหนึ่งทำให้คนมีคนฟังเพลงผมเยอะฟังให้ทำให้ผมเป็นคนพูดแล้วมีคนฟังทำให้ผมเป็นคนพูดหรือว่าทำอะไรแล้วมีพวกคุณอยู่เคียงข้างเสมออย่างนี้นะครับผมแล้วก็ผมก็ยังเชื่อต่อไปว่าเราคงทำบุญด้วยกันมาแล้วชาตินี้ ขออนุญาตทำบุญด้วยกันต่อไปครับ
สามสิบวิ
สามสิบวิ
พอแค่นี้แหละครับผม ไม่พูดแล้วอะ
สามสิบห้าวิ
ครับผม
ครับ
เท่านี้
เท่านี้
เป็นคำสั้นๆแต่ได้ใจความบางทีคำจำกัดความความรู้สึกดีๆไม่จำเป็นต้องหนึ่งนาที
ถูกต้อง
อ่า
บางทีสามคำก็รู้สึกสะอึกได้
ไหนลองสิ
ขอสามคำ
ฉันรักเธอ
เออ
โคตรเชยเลยวะ
เอ
ผมไม่ได้หมดแต่แต่เมื่อกี้พูดไปใจสั่นด้วย
อแต่ก็น่ารักนะ
ใช่
อืมใช่
เป็นความรู้สึกเดียวกันเนาะ
ปากเบิกสั่นหมดเลย
อ่า
ใช่เพราะมันแบบ
อืมมันรู้มันรู้สึกจริงๆใช่ใช่
มันคือทั้งหมดทั้งมวลที่มันอยู่ในใจเรา พี่กิ่งดีกว่า
ครับผม
สุดท้ายแล้วหนึ่งนาทีนี้หนึ่งนาทีนี้
โอ้โหห้า ห้า
เดี๋ยวก่อนจะได้ยินเสียงไม่พอเหมือนได้กลิ่น
โอเคมา
ห้าสี่สาม action
ก็ต้องขอขอบคุณนะคะทุกๆกำลังใจที่คอยติดตามผลงานของกิ่งมาตลอดถึงแม้ว่าในช่วงหลังๆมาเนี้ยในปีสองปีที่ผ่านมานี้กิ่งอาจจะมีซิงเกิลออกมาให้ได้ฟังกันน้อยแต่ทุกคนก็ยังคิดถึงซิงเกิลของกิ่งแล้วก็ติดตามผลงานอื่นๆของกิ่งไม่ว่าจะเป็นพิธีกรหรืออะไรก็แล้วแต่คือสำหรับแฟนคลับของกิ่งเองเนี่ยกิ่งจะบอกเสมอว่าทุกๆคนคือครอบครัวคือกิ่งจะไม่เคยจะจะเรียกกันตลอดว่าเนี่ยคุณเป็นพี่คุณเป็นน้องคุณเป็นเพื่อนน้อยมากที่จะแนะนำให้กับคนอื่นๆรู้จักว่านี่แฟนคลับกิ่งนะไม่กิ่งจะบอกตลอดเลยว่าเนี่ยคือเพื่อนกิ่งเนี่ยคือพี่กิ่งก็จะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่อยู่เคียงข้างกันตลอดแล้วก็อยากจะบอกว่าทุกๆอย่างที่เอามาให้กันที่เจอกันเนี่ยมันเป็นแบบคุณค่าทางจิตใจมากๆเพราะฉะนั้นของกินไม่เอาแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็รู้สึกว่า
อืม
<laughs> รู้สึกว่าของกินเนี่ยเต็มตู้เย็นแล้ว
เอามาให้ผมได้
นะคะแล้วก็ของกินเอาไปก่อน
อ่ะ
ห้าสิบวิแล้ว
ห้าสิบวิแล้วนะคะตุ๊กตาก็ไม่เอาขอเต็มตู้มากเลยนะคะตอนนี้ตอนนี้บอกเลยว่าแค่มาเห็นหน้ากันก็พอแล้วรักทุกคนมากขอบคุณที่ติดตามผลงานพวกเราตลอดไปขอบคุณค่ะ
เอ้ย
Happy
โอ้ยครบถ้วนอ่ะ
หนึ่งนาที
message เนี้ยอยากจะพูดหลายทีแล้วว่าไม่ต้องซื้อขนมมาให้หนึ่ง
อืม
อ๋อ
เลยคือแค่เขามาเราก็ดีใจแล้ว
จริง
ใช่
เออจริงเอาเอา
จริง
จริงๆทุกคน
แล้วมัน
เอาหน้ามาเจอกันอ่ะ
อืม
จริงๆเราก็คือ
ทำไมตะกุยหน้าม้าทำไมวะเนี่ย
ไม่หน้ามาแตก <laughs> แบบว่า
เดี๋ยวก่อนรู้ได้ไงว่าหน้าม้าตัวเองแตกเนี่ย
เมื่อกี้มีมีพรายกระซิบบอกมา
เออ
และกิ่งอ่ะรู้สึกว่าเวลาเขามาเขาต้องเดินทางมาหาเราเนี่ยเขาก็ต้องใช้ตังเดิน
อืม
ใช
เติมน้ำมันนู่น่นี่นั่น
ทางมาเหนื่อยก็เหนื่อย
ยังต้องซื้อของมาอีกเนาะ
แต่เราเข้าใจว่าเป็นน้ำใจที่เขาอยากให้เราแต่ถ้าเกิดแบบอยากจะบอกเขาว่าเออไม่เป็นไรขนมไม่เป็นไรของขวัญไม่เป็นไรแค่มาแล้วก็ดีใจแล้ว
โอ้
ถูกมันเป็นกำลังใจให้กัน
อืม
ย
อันนี้คือทุกๆคนต้องการแบบนั้นจริงๆ
ใช่
ใช่
อยากให้กำลังใจเราแค่นี้พอแล้วครับ
แค่นี้พอแล้ว